สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อ ตัวเหย้าของทีม Glasgow Celtic นะครับสีเขียวขาวนะครับที่อ่ะ สีเขียวเนี่ยมันเป็นสีประจำของน้องอยู่แล้วนะครับน้องชอบสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นพูดมาซะขนาดนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับดูสีเขียว ดูแว่นกรอบดำที่คุ้นเคยที่ผมซื้อเพราะว่ามาใส่เพราะว่ามีแรงบันดาลใจจากน้องนี่แหละนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับดูหลังเสื้อกันก่อนน่าจะเคยเห็นแล้วเนาะ อ่ะ ก็คือน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญ สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงมินด้วยนะครับแล้วก็ ในบรรดา member ทั้งหมดณตอนนี้ที่ยังเป็น member ยังใช้นามสกุล โฟร์ตี้เอท Group อยู่เนี่ย น้องคือยอดพีระมิดสูงสุดสำหรับผมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อน้องมีเรื่องดีๆมาเนี่ยผมก็จะต้องนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในไลฟ์ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหฟินฟินกันไปเลยนะครับเพราะว่า อยู่ๆน้องก็มาไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงแล้วก็ยิงยาวไปถึงประมาณสามโมงเย็นเลยก็จุกๆกันไปสามชั่วโมงเลยนะครับก็ได้เห็น ความน่ารักของน้องได้เห็นถึงนิสัยอะไรต่างๆของน้องเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับก็ โอ้รู้สึกรู้สึกดีมากๆนะครับแล้วก็ใน ในไลฟ์นี้เนี่ยน้องพูดในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกิจกรรมในงาน Expo ที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับน้องก็พูดว่า กิจกรรมที่น้องชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือกิจกรรม Heart Touch นะครับที่ นั่ง member จะนั่งเรียงแถวกันแล้วก็แปะหัวใจให้นะครับก็มันก็จะมีเวลาคุยมากกว่า จับมือด้วยอาจจะมากกว่าจับมือด้วยนะแล้วก็อาจจะมากกว่า อ่ะไอ้มากกว่า high touch เนี่ยมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ high touch แค่สามวิแต่ว่า heart touch เนี่ยกว่าจะแปะกว่าจะคุย โอ้หลายอย่างนะครับเกินแปดวิเกินจับมือแน่นอนนะครับแล้วก็เมม แฟนคลับก็จะเรียงหน้าเข้ามาส่งความรู้สึกดีๆให้น้องผมว่าน้องน่าจะชอบตรงนี้นะครับแล้วน้องก็ดีใจมากที่งาน Expo รอบนี้น้องได้ร่วมกิจกรรม Heart Touch ถึง สองรอบนะครับก็ เออมีอะไรที่ทำให้น้องมีความสุขได้ผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่น้องอยากทำมากๆเลยก็คือ กิจกรรมกิจกิจกรรมพับกระดาษเนาะมันคือกิจกรรมที่ฝั่ง ซี จี เอ็ม เขายังไม่ได้ทำเนาะแต่ว่า บี เอ็น เค ทำมาแล้วตอน งานครบรอบเจ็ดปีนะครับก็ รอบนี้เนี่ยน้องน่าจะได้ทำแล้วล่ะนะครับและน้องก็บอกว่าเออ <laughs> น้องอยากพับกันดั้มให้ให้แฟนคลับนะไม่รู้จะพับทันหรือเปล่าแต่น้องก็บอกว่าอยากทำแล้วก็ ตัวน้องเองเนี่ยมี ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าน้องมีทักษะ การพับกระดาษอยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาน้องอ่ะเรียนเสร็จก็จะต้องไปรอคุณแม่ที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยก็จะไป คนที่ทำงานก็จะสอนน้อง พับกระดาษนะครับน้องก็จะพับได้หลายรูปเป็นรูปเรือรูปอะไรเนี่ยนี่ผมก็เดานะว่าไอ้โปสเตอร์ไอ้รูปเรือของงานแฟนมีตรุ่นหนึ่งเนี่ยมัน ในงาน เอ็กซ์โป เนี่ยมันมาจากฝีมือการพับของน้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ที่แน่ๆเลยก็คือน้องมีความรู้ด้านการพับกระดาษดีมากๆคนหนึ่งแน่นอนนะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ กิจกรรมในงาน เอ็กซ์โป รอบนี้เนี่ยมันก็จะมี กีฬาด้วยเนาะก็แชร์บอลอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็มาเล่าว่า เอ่อกีฬาที่น้องถนัดที่สุดเนี่ยก็คือ การเล่นเปตองนะครับเพราะว่าตอนน้องไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ลำพูนเนี่ย ที่บ้านคุณตาคุณยายก็จะมีสนามเปตองให้เล่นนะครับน้องก็ไปเล่นกับแม่อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เออ รู้สึกดีเนาะจริงๆเนี่ย งานกีฬาสีเนี่ยมันน่าจะมีกีฬาเปตองให้เล่นนะจริงๆมันดูง่ายด้วยไม่ยากเลยแต่มันก็ จะเอา กรวดเอาทรายไปตั้งอยู่ใน ใน indoor มันก็อาจจะเป็นเรื่องลำบากหรือเปล่าไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเออ ก็อยากเห็นน้องปิงเล่นเปตองเหมือนกันนะครับ อ่ะมาเรื่องต่อมานะครับก็มาจาก รูปรูปหนึ่งที่น้องลงไว้ในแอปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับเป็นรูปคู่กับ พี่ละตานะครับคามิโอชิของน้อง ตลอดมาและตลอดไปตลอดกาลทุกตลอดเลยนะครับก็ตอนผมเห็นรูปนี้ผมก็แบบเออรู้สึกว้าวนะเอ้ยสองคนนี้ไปเจอกันเหรอนะครับน้องก็บอกว่าเออนั่นแหละพี่ละตากับเชียงใหม่แล้วก็ได้ มีโอกาสเจอกันได้พูดคุยกันนะครับน้องปิงก็ได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบพี่ละตาแหละแล้วก็ถามเรื่องของงานด้วยนะครับก็ เกี่ยวกับงานพากย์เสียงนะครับว่าเออปิงก็ชมว่า ก็ศึกษาเทคนิคต่างๆของพี่ละตาแหละว่าแล้วก็ชมพี่ละตาว่าโอ้พากย์เสียงเก่งมากเรื่องของดัดเสียงให้เป็นเสียงเด็กซึ่งตัวของน้องเองน้องก็บอกว่าเออพยายามลองทำดูแต่มันทำไม่ได้นะครับก็ ก็เป็นเรื่องของพี่น้องที่สนิทกันเขาคุยกันนะเติมใจเติมเติมไฟให้กันและกันนะครับก็ ก็รู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเขาได้เจอขนาดนี้เนี่ยเห็นเห็นปิ๊ง ก็มีความรู้สึกว่า ในอนาคตไม่แน่นะไม่แน่นะสองคนนี้อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็ได้ในสาย อาจจะเป็นสายไอดอลนะเพราะว่าอาราตาเขาชอบไอดอล อ่าเขาเรียกนะสายคอสเพลย์พูดผิดนะครับราตาเขาชอบแต่งคอสเพลย์ มากๆอยู่แล้วแล้วก็มีงานเกี่ยวกับเรื่องคอสเพลย์อยู่บ่อยๆแล้วก็น้องปิ๊งเองก็เป็น สายคอสเพลย์คนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่งแต่ละทีนี่จัดหนักจัดเต็มตลอดนะครับก็ไม่แน่อาจจะไปอยู่ในเส้นทางนี้ด้วยกันก็ได้หรือว่าในอนาคต ก็ไม่แน่นะน้องอาจจะ น้องอาจจะ ไปอยู่ในฐานะนักพากย์การ์ตูนแบบ พี่ละตาก็ได้นะเพราะน้องปิงก็ชอบอ่านการ์ตูนชอบดูการ์ตูนอยู่การ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหม นะครับก็มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงส่วนเรื่องแสดงเนี่ย น้องก็บอกว่าเออไม่ยังไม่มีแผนในการแสดงใช่ไหม หรือเปล่าไม่แน่ใจเท่าที่ฟังแต่ก็ไม่แน่นะ น้องอาจจะเก็บซ่อนความลับอะไรอยู่ก็ได้เราเผลอๆเราอาจจะแบบได้เห็นน้องปิ๊ง แสดง เป็นนักแสดงอีกเรื่องอีกครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าว่ากันตรงๆน้องปิ๊งก็ เป็นเด็กที่รูปร่างหน้าตาสะสวยคนหนึ่งเลยนะครับน้องคือสาวเชียงใหม่แท้ๆที่ได้เสื้อเชียงใหม่มาเต็มๆเลย นะครับผิวขาวหุ่น เพรียวแขนขาเรียวหน้าตาน่ารักนะครับ ก็ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะณปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าน้องจะบอกว่าเออตอนเข้าวงใหม่ๆกับตอนนี้มันคนละแบบกันเลยน้องไปดูย้อนหลังแล้วก็รู้สึกว่า น้องก็บอกว่าเออไม่รู้ว่า ทุกคนโดนที่ชอบหนูตั้งแต่แรกเนี่ยโดนหนูตกได้ยังไงเพราะว่าเออหนูก็ตอนนั้นกับตอนนี้มันเปลี่ยนกันไปเยอะมากๆนะครับก็ อ่ะในคนมุมคนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ในมุมผมมุมพี่เนี่ย พี่โดนหนูตกเพราะว่าอ่ะในส่วนหนึ่งเรื่องรูปร่างหน้าตาพี่ก็ว่าหนูน่ารักมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ นะแล้วก็หุ่น ดีผิวขาวแขนขาเรียวอะไรมันสเปคพี่อยู่แล้วแล้วก็เล็งมาตอนนั้นแล้วล่ะว่าแบบ โอ้ถ้าโตขึ้นมาเด็กคนนี้สวยแน่นอนแล้วก็สวยจริงๆใช่ไหมแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่พี่แซวไปเล่นๆในไลฟ์ที่บอกว่า เออชอบหนู โดนตกหนักๆตั้งแต่ที่ผู้เปียกที่แข็งแรงเนี่ยน้องหนูก็ตอบเลยมาว่าแบบ <laughs> ประมาณว่าชอบของแปลกใช่ไหมอะไรประมาณนี้จริงๆไม่ใช่นะพี่พี่รู้สึกว่า ไอ้คำว่าทิชชู่ที่เปียกที่แข็งแรงของหนูเนี่ยมัน มันสื่อออกมาในเรื่องของความช่วยเหลือของ ผู้คนซึ่งก็เห็นมาตลอดตั้งแต่ เข้าวงมาใหม่ๆมาจนถึงตอนนี้ก็ ใครคนที่ไม่ได้ติดตามหนูอาจจะมองว่าหนูเป็น introvert ไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่พี่ก็เห็นความมีน้ำใจของหนูมาตลอด ที่คอยช่วยเหลือ คนอื่นมาตลอดไล่ตั้งแต่ซิงเกิลเมลอนที่หนูไม่ติดแต่หนูก็ยัง เอ่อวิ่งเอาทิชชู่ไปแจกให้เพื่อนๆที่เขาติดกันหรือ อะไรแล้วแล้วแต่เวลาหนู เอ่อ เข้ามากรุงเทพอย่างเงี้ยหนูก็เตรียมหนังสือ ตำราเอามาติวให้น้องๆที่เขาเขาต้องขาดเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ เห็นถึงความมีน้ำใจของหนู มากๆก็เลยรู้สึกว่าชอบหนูตรงนี้แหละที่มัน นอกเหนือจากรูปร่างหน้าตาที่น่ารักสะสวยของหนูแล้วนะก็รู้สึกว่า อ่ะตอนนี้หนูพัฒนามาเป็นแบบสาวสวยเต็มตัวสมบูรณ์แบบและแล้วก็พี่ก็เชื่อวันว่าในอนาคตไม่ว่าหนูจะอยู่ในเส้นทางใดก็ตาม ออกจากวงแล้วอาจจะแบบไปทำกิจกรรมอะไรนะ เขาเรียกว่า กิจกรรมส่วนตัว ทำงานส่วนตัวหรือ อะไรก็แล้วแต่พี่ก็เชื่อมั่นว่าเด็กดีๆแบบหนูเด็กสวยๆน่ารักน่ารักอย่างหนูจะมีคน ดีๆมาเอ็นดูหนูเยอะแยะมากมายเหมือนที่พี่เอ็นดู มากๆนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ